สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยรู้รอบปลอดภัยนะคะ เอ๊ะ จะมีหัวข้ออะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ การระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่ออยู่ที่โรงเรียน สอง การระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากของมีคมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า สาม การปฏิบัติตามสัญญาณจราจร สี่ การปฏิบัติตนเมื่อเจอคนแปลกหน้า ค่ะ ในเรื่องแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่ออยู่ที่โรงเรียนค่ะ การเล่นเครื่องเล่นสนาม เด็กๆคะ ครูตุ๊กตุ๊กเชื่อว่าเด็กๆชอบเล่นสไลเดอร์มากเลยใช่ไหมคะอ่าเด็กๆทราบไหมคะว่าการเล่นสไลเดอร์แบบไหน เล่นแบบถูกวิธีหรือผิดวิธี เด็กๆสังเกตที่ภาพแรกสิคะ เด็กผู้ชายกำลังสไลด์ตัวลงมา อ่า อันนี้ถูกหรือผิดคะเด็กๆ อ่า ถูกต้อง เราต้องขึ้นทางบันไดลงทางสไลเดอร์ใช่ไหมคะ สไลด์ตัวลงมาทางสไลเดอร์ เด็กๆสังเกตภาพที่สองสิคะ เด็กผู้ชายคนนี้ขึ้นทางไหนเอ่ย ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ เราต้องขึ้นทางบันไดลงทางสไลเดอร์ แต่เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังขึ้นทางสไลเดอร์แบบนี้อันตรายไหมคะ อันตรายใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนอีกคนหนึ่งขึ้นทางบันไดสไลด์ตัวลงมา มาชนกับเด็กๆ จะทำให้เด็กตกลงมาเลย และจะให้ทำให้เด็กๆทำไมคะเกิดอันตรายได้ใช่ไหมคะ ดีไม่ดีแขนหักขาหักไม่รู้ด้วยนะ ดังนั้นเด็กๆเล่นสไลเดอร์ เด็กๆต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ขึ้นทางบันได สไลด์ตัวลงมาทางสไลเดอร์นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะ การนั่งชิงช้าหรือเล่นชิงช้านั่นเอง เด็กๆคะภาพแรกห้อยหัวลงมาได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กๆดูสิคะอันตรายมากเลย ถ้าเด็กๆตกลงมาเป็นอย่างไรเอ่ย อ่า คอหักตายเลย เด็กๆคะเด็กๆต้องเล่นแบบไหนคะ ต้องนั่งให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ แกว่งตัวไปเบาๆ ภาพแรกเด็กๆดูสิคะถูกหรือผิด อ่า เล่นแบบผิดวิธี ภาพที่สองเล่นถูกหรือผิดคะ เล่นแบบถูกวิธีนั่นเอง เด็กๆต้องจับให้แน่นนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องอันตรายจากการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ต่อมาเราจะเรียนรู้การปฏิบัติตนในห้องเรียนกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เพื่อนๆเขานั่งแบบไหนเอ่ย เขานั่งที่เก้าอี้ใช่ไหมคะ เด็กๆคะเวลาเรานั่งเก้าอี้ เราควรนั่งแบบไหนคะ ภาพที่หนึ่งนั่งเอนตัวไปด้านหลัง หรือนั่งหลังตรง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่านั่งหลังตรงใช่ไหมคะเด็กๆคะนั่งเอนตัวไปข้างหลังถูกหรือผิดคะ ผิดใช่ไหมคะ นั่งหลังตรง ถูกหรือผิดคะเด็กๆ ถูกต้อง เด็กๆคะเวลาเด็กๆนั่งเก้าอี้ เด็กๆต้องนั่งหลังตรงนะคะ เก้าอี้มีสี่ขา ก็ต้องนั่งให้ครบสี่ขา ถ้าเด็กๆนั่งเอนตัวไปด้านหลัง อาจเกิดอันตรายได้นะคะ อันตรายจากของเล่น เด็กๆ คะ เด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้วควรทำอย่างไรเอ่ย อ่า ต้องเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ เอาออกมาจากตรงไหนก็เก็บไว้ที่เดิม เพื่อจะสะดวกในการเล่นครั้งต่อไป เด็กๆ คะ ถ้าบ้านใครมีน้อง น้องหยิบของใส่ปากจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ อ่า ของเล่นติดคอใช่ไหมคะ เด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ การระมัดระวังอันตรายจากของมีคม มีอะไรบ้าง ดูกันค่ะ ดินสอสี สเตปเปิล กรรไกร กบเหลาดินสอ ดินสอ มีด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของมีคมทั้งนั้นเลยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆใช้โดยที่ไม่ระวังอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ การระวังอันตรายจากของมีคม เด็กๆคะ สิ่งที่ใกล้ตัวเรามากเลยก็คืออะไรคะเด็กๆของมีคม อ่ากรรไกรกับมีดใช่ไหมคะ เด็กๆคะกรรไกรใช้ตัดกระดาษถูกต้องไหมคะอ่าแต่ถ้าเด็กๆใช้โดยที่ไม่ระวังก็อาจจะเกิดอะไรคะ เกิดบาดแผลหรือตัดที่นิ้วมือของเด็กๆก็ได้ ต่อมาค่ะ เป็นมีด มีดปลายแหลมซึ่งอันตรายมากเลยแล้วก็คมด้วย ถ้าเด็กๆใช้โดยไม่มีผู้ใหญ่ชี้แนะ มีดก็จะบาดที่มือของเด็กๆได้นะคะ ดังนั้นเวลาเด็กๆจะใช้กรรไกรหรือใช้มีด เด็กๆต้องมีผู้ใหญ่คอยชี้แนะหรือแนะนำในการใช้ที่ถูกต้องนะคะ ระวังอันตรายจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆคะ มีอะไรบ้าง ลองสังเกตที่รอบๆตัวเองสิคะ ที่ใช้ไฟฟ้า พัดลม ไมโครเวฟ ไดร์เป่าผม กระติกน้ำร้อน เครื่องดูดฝุ่น เด็กๆคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นเลย ถ้าสายไฟขาดหรือชำรุด อาจจะทำให้เด็กๆถูกไฟช็อตได้นะคะ อันตรายที่เกิดจากปลั๊กไฟค่ะ เด็กๆคะลองสำรวจที่บ้านของเด็กๆสิคะ มีปลั๊กไฟไหมเอ่ย อ่ามีทุกบ้านเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะ รู้ไหมว่าปลั๊กไฟอ่ะมันมีไฟฟ้าด้วย ถ้าเด็กๆเอามือแหย่เข้าไป เด็กๆทราบไหมคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าโดนไฟดูดเลย ดังนั้นเวลาเด็กๆเจอปลั๊กไฟ เด็กๆไม่ควรที่จะเอามือแหย่ลงไป จะทำให้เด็กๆเป็นไงคะ โดนช็อตใช่ไหมคะ อีกหนึ่งอย่างสายไฟที่เกิดการชำรุดหรือขาด สิ่งเหล่านี้เด็กๆไม่ควรที่จะหยิบมาเล่นหรือเอาไปเสียบเสียบไปที่เต้ารับนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดไฟฟ้ารั่วได้ แล้วทำให้เด็กๆเป็นไงคะทีนี้ อ่าโดนไฟดูดเลย ถ้าเด็กๆไปโรงพยาบาลไม่ทันเด็กๆอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ การระมัดระวังอันตรายหลังจากอาบน้ำนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเด็กๆตัวเปียกหรือที่พื้นมีน้ำ ถ้าเด็กๆไปเสียบปลั๊กไฟหรือเปิดสวิตช์ไฟ อาจจะเกิดอันตรายหรือทำให้เด็กๆดูดไฟดูดได้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างเป็นการลื่นล้ม ถ้าพื้นเปียกเด็กๆเดินไปโดยที่ไม่ระวังอาจจะหกล้มได้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องการปฏิบัติตามสัญญาณจราจรค่ะ ไฟจราจรทำไมต้องใช้สามสีคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมต้องใช้สีแดง สีเหลือง หรือสีเขียว ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ เรามารู้ความหมายไปพร้อมกันเลยค่ะ สีแดงเป็นสีที่สื่อถึงความอันตราย มีความหมายให้ผู้ขับขี่ต้องหยุดรถ เป็นสีที่มองเห็นได้ดีในระยะไกล สีเหลืองเป็นสีที่สื่อถึงความระมัดระวัง มีความหมายให้ผู้ขับขี่เตรียมตัวหยุดรถ มักใช้กับป้ายเตือนเกี่ยวกับจราจรต่างๆ สีเขียวเป็นสีที่สื่อถึงความปลอดภัย มีความหมายให้ผู้ขับขี่สามารถผ่านไปได้ เป็นสีที่มองเห็นได้ดีในระยะใกล้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับป้ายจราจรต่างๆค่ะ ป้ายนี้เขาเรียกว่าป้ายหยุด หรือป้าย stop มีความหมายให้ผู้ขับขี่หยุดรถก่อนถึงทางที่ขวางข้างหน้า หรือเส้นหยุด ป้ายห้ามรถยนต์ ความหมาย ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ระวังคนข้ามถนน ทางข้างหน้ามีทางสำหรับคนข้ามถนน หรือมีหมู่บ้านราษฎรอยู่ข้างทาง ซึ่งมีคนเดินข้ามไปมาอยู่เสมอ ให้ขับรถให้ช้าลงพอสมควร และระมัดระวังคนข้ามถนน ถ้ามีคนกำลังเดินข้ามถนน ให้หยุดรถให้คนเดินข้ามถนนไปได้โดยปลอดภัย ระวังคนข้ามถนน ทางข้างข้างหน้า มีโรงเรียนตั้งอยู่ข้างทาง ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอุบัติเหตุ ซึ่งอาจเกิดขึ้นแก่เด็กนักเรียน ถ้ามีเด็กนักเรียนกำลังเดินข้ามถนน ให้หยุดรถให้นักเรียนข้ามถนนไปได้โดยปลอดภัย งดใช้เสียงสัญญาณหรือห้ามทำให้เกิดเสียงรบกวนด้วยประการใดๆ ป้ายแสดงทางข้าม ป้ายในการแนะนำและแสดงเขตการข้ามถนนที่ถูกต้อง เฉพาะคนเดิน บริเวณที่ติดตั้งป้ายเป็นบริเวณที่กำหนดให้ใช้เฉพาะคนเดินเท้าเท่านั้น เด็กๆคะ เรามารู้เรียนรู้เกี่ยวกับการระมัดระวังในการเล่นกันค่ะ เด็กๆคะ ลองสังเกตภาพแรกสิคะ เด็กผู้หญิงกำลังเล่นบอลอยู่ที่ไหนคะ อ่า ที่สนามใช่ไหมคะ แล้วภาพที่สองล่ะคะ มีเด็กผู้หญิงกำลังเล่นบอลอยู่ที่ไหนคะ ที่ถนนทางรถใช่ไหมคะ เด็กๆคะ เราควรเล่นบอลที่ไหนคะเด็กๆ อ่า ที่สนามหญ้าเราไม่ควรที่จะทำไมคะ เล่นบอลที่ทำไมคะ ในบริเวณที่มีรถผ่านไปผ่านมา ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ค่ะเด็กๆ ลองสังเกตสองภาพนี้สิคะ เด็กผู้ชายกำลังเดินข้ามถนน แต่เด็กๆขา ถ้าเด็กๆจะเดินข้ามถนนตรงทางม้าลาย เด็กๆต้องสังเกตที่ไฟนะคะ ถ้าเป็นไฟสีเขียวเราสามารถที่จะเดินข้ามได้ แต่ถ้าเป็นไฟสีแดงเราไม่สามารถที่จะเดินข้ามทางม้าลายได้ เด็กๆลองสังเกตที่ภาพแรกค่ะ เป็นไฟสีเขียวสามารถเดินได้ไหมคะ อ่า สามารถเดินผ่านได้ แต่ภาพที่สองขวามือเด็กๆดูสิคะ รถกำลังแล่นมา แล้วเด็กผู้ชายก็กำลังเดินข้ามถนนไป สังเกตที่ไฟแดงนะคะ เป็นไฟสีแดง แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะข้ามถนนได้ใช่ไหมคะ เด็กๆคะ ภาพไหนที่ควรปฏิบัติเอ่ย ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สอง ซ้ายมือหรือขวามือคะ ภาพซ้ายมือนั่นเอง ค่ะ ดูภาพต่อมานะคะเด็กๆ เป็นการขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์ เด็กๆคะเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปคุณพ่อกับคุณแม่หรือไปตลาด เด็กๆคะเราต้องทำอะไรคะ เราต้องใส่อะไรเอ่ย ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่ใส่หมวกกันน็อก จะเป็นอะไรคะเด็กๆ อ่า จะเป็นอันตรายต่อเด็กๆได้ ถ้าดีไม่ดีเด็กๆล้ม หัวกระแทกพื้น เป็นไงคะ ศีรษะแตก หัวแตก เลือดไหลเลย ดีไม่ดีเด็กๆอาจจะจำคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะ ดังนั้นเราขี่มอเตอร์ไซค์เราต้องสวมหมวกกันน็อก ใช่ไหมคะ แล้วภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติเอ่ย ภาพซ้ายมือหรือขวามือคะเด็กๆอ่าเก่งมากเลยค่ะภาพขวามือไม่สวมหมวกกันน็อกเราไม่ควรปฏิบัติแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการปั่นจักรยานครูตุ๊กเชื่อว่าเด็กๆกำลังฝึกปั่นจักรยานอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆคะ การปั่นจักรยานก็อาจจะเกิดอันตรายต่อเด็กๆได้นะคะ ผู้ปกครองบางท่านอาจจะซื้อหมวก ซื้อสนับกันกระแทก เช่นที่ข้อศอก หัวเข่าให้เด็กๆใส่เวลาปั่น สิ่งเหล่านี้เป็นอุปกรณ์กันกระแทกเมื่อเกิดอันตราย จะช่วยเซฟร่างกายของเด็กไม่ให้เกิดบาดแผลได้นะคะ เด็กๆคะ ภาพไหนที่เราไม่ควรปฏิบัติ ภาพแรกผู้หญิงใส่หมวกแก๊ป หรือผู้ชายใส่หมวกกันน็อกสำหรับการปั่นจักรยาน เด็กๆคิดว่าภาพไหนเราไม่ควรปฏิบัติคะเด็กๆ อ่า ภาพผู้หญิงใช่ไหมคะ ไม่สวมอะไรคะ ไม่สวมอุปกรณ์กันกระแทก ถ้าเด็กๆล้มอาจจะเกิดบาดแผลได้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นการขับขี่รถยนต์ค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ เวลาเราขึ้นรถยนต์ เราต้องนั่งแบบไหนคะเด็กๆ เราต้องนั่งให้เรียบร้อยหรือยืนบนเบาะคะ อ่า เราต้องนั่งให้เรียบร้อยและสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะออกจากบ้านหรือขยับรถหรือขับรถออกจากบ้านนั้น เราต้องทำอะไรคะเด็กๆ ต้องคาดเบลต์หรือคาดเข็มขัดนิรภัยใช่ไหมคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าจะช่วยป้องกันอันตรายจากการเกิดอุบัติเหตุได้ แต่เด็กๆดูภาพขวามือสิคะ คุณแม่กำลังขับรถ เดี๋ยวมีเด็กผู้ชายยืนบนเบาะแบบนี้น่ารักไหมคะเด็กๆ ไม่น่ารักเลย อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายได้ บางทีคุณพ่อคุณแม่เบรกกระทันหันเด็กๆไม่ได้ตั้งตัว เป็นยังไงคะ หัวทิ่มมาข้างหน้าเลยใช่ไหมคะ อย่างนี้ทำให้เด็กอาจจะศีรษะแตกได้ หัวโนได้ ดังนั้นเวลาเราขึ้นรถเราต้องคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ครูตุ๊กจะถามนะคะว่าระหว่างภาพซ้ายมือกับภาพขวามือ ภาพไหนที่อาจจะเกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ ภาพไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ภาพขวามือเด็กผู้ชายยืนใช่ไหมคะ เก่งมากเลย เมื่อหนูเจอคนแปลกหน้าหนูจะทำอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ไม่รับขนมหรือสิ่งของต่างๆจากคนแปลกหน้า ภาพนี้ถ้ามีผู้ใหญ่ที่เราไม่รู้จักยื่นของเล่นให้เราไม่ควรรับนะคะเด็กๆ สอง ถ้ามีผู้ใหญ่ที่เราไม่รู้จักยื่นขนมให้กิน เด็กๆควรรับไหมคะ ไม่ควรรับนะคะ และสิ่งสุดท้ายเลย ถ้ามีผู้ใหญ่เอาน้ำหรือเอาสิ่งของต่างๆที่เด็กๆชอบ แต่เด็กๆไม่รู้จัก เด็กๆไม่ควรรับของสิ่งเหล่านี้นะคะ เด็กๆคะระหว่างที่เด็กๆเดินกลับบ้านไปเล่นกับเพื่อนๆ หรือกลับมาจากที่โรงเรียนหรือไปสถานที่ต่างๆ เด็กๆเห็นคนแปลกหน้าแอบดูอยู่ เด็กต้องมองซ้ายมองขวา แล้วรีบเดินไปหาคนที่เด็กๆรู้จักนะคะ เพราะว่าคนแปลกหน้าจะแอบดูเด็กๆว่า เอ๊ะ เด็กผู้หญิงคนนี้หรือเด็กผู้ชายคนนี้ มีญาติที่รู้จักไหมนะ ถ้าไม่มีเขาก็จะจับตัวเด็กๆไปเลย ภาพต่อมา ถ้ามีคนแปลกหน้าชวนเด็กๆขึ้นรถ เด็กๆจะไปไหมคะ หุยถ้ามี ถ้ามีขนมมาล่อเด็กๆล่ะ อยู่ในรถเต็มเลย เด็กๆจะไปไหมคะ ไม่ไปนะคะเด็กๆ เวลาเจอคนแปลกหน้า ชวนเด็กๆไปไหนก็ตาม เด็กๆต้องปฏิเสธ หรือไม่ตะโกนดังๆเลย เพื่อให้คนอื่นเขารู้ว่า มีคนแปลกหน้าจะจับเด็กไป เวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านตามลำพัง คุณพ่อคุณแม่ไปไหนคะ ไปซื้อกับข้าวไปซื้อของใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆอยู่บ้านคนเดียว มีคนแปลกหน้ามาเคาะประตูอยู่หน้าบ้าน มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ถ้าเด็กๆได้ยินเสียง ถามว่ามีใครอยู่ไหม แต่ไม่คุ้นเสียงนี้เลย แอบดูอยู่ เอ๊ะ เป็นคนแปลกหน้าไม่รู้จัก เด็กๆจะออกมาที่บ้านไหมคะ ห้ามออกมาเด็ดขาดเลย แล้วเงียบไว้เลย ห้ามตะโกน ห้ามพูดเสียงชงเสียงดัง ไม่งั้นเดี๋ยวคนแปลกหน้าเขารู้ว่ามีเด็กๆอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวก็จะมาทำไมคะ จับตัวเด็กๆไป อ่ะครูตุ๊กมีแบบทดสอบนะคะว่าให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดในภาพที่กำหนด ภาพที่หนึ่ง กุ้งเต้นขออนุญาตคุณแม่ก่อนออกไปเล่นนอกบ้านทุกครั้งแบบนี้ดีไหมคะเด็กๆอ่าเก่งมากเลย ถูกต้องนะคะ เวลาเด็กๆจะออกไปเล่นข้างนอก เด็กๆต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ภาพที่สอง ผักบุ้งเดินจูงมือคุณแม่ตอนไปห้างสรรพสินค้า เอ๊ะ แบบนี้เป็นเด็กน่ารักไหมคะ อ่าเป็นเด็กน่ารักเก่งมากเลย เวลาเด็กๆจะไปไหนก็ตาม เด็กๆต้องจับมือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ห้ามปล่อยมือคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาค่ะ มีผู้ชายถามเด็กผู้หญิงว่า กินไหมจ๊ะหนู แล้วเด็กผู้หญิงก็บอกว่า ไม่เอาดีกว่า แบบนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง เพราะว่าเราไม่รู้จักคนแปลกหน้า เขาเอาขนมมาให้เรา เราก็ไม่ควรรับถูกต้องไหมคะ ภาพที่สองเด็กผู้ชาย เอ๊ะ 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 ดูสิคะ เด็กผู้ชายไปไหนเนี่ย คุณน้าผู้ชายบอกว่าที่บ้านนะมีเกมให้เล่นเยอะแยะเลย เด็กผู้ชายก็ตอบว่าไปเล่นแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรอ่ะ แบบนี้ได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ไปกับใครคะ ไม่ไปกับคนแปลกหน้าใช่ไหมคะ เก่งมากเลย อ่ะเด็กๆคะครูตุ๊กจะบอกวิธีการเอาตัวรอดนะคะ หนึ่ง เด็กๆต้องจำจำอะไรคะ จำชื่อตัวเองว่าตัวเองชื่ออะไร เด็กชายอะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร สอง จำชื่อคุณพ่อคุณแม่ สิ่งสุดท้ายเลย จำเบอร์โทรตัวเอง ถ้าเด็กๆจำเบอร์โทรไม่ได้ เด็กๆจำตัวเลขสามตัวนี้ คือ หนึ่งเก้าหนึ่ง โทรหาใครคะ คุณตำรวจ เอาใหม่นะคะ เด็กๆต้องจำเบอร์นี้ได้ หนึ่งเก้าหนึ่ง อ่ะเด็กๆพูดตามค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่ง อ่า การเอาตัวรอดจากคนแปลกหน้า หรือเด็กๆไปหลงอยู่ที่ไหน ไปเที่ยวสวนสัตว์หรือสวนสาธารณะ ไม่เจอคุณพ่อคุณแม่ หนึ่ง เด็กๆต้องจำชื่อตัวเอง สอง ต้องจำชื่อคุณพ่อคุณแม่ สาม ต้องจำเบอร์โทร หรือไม่เด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนโน้ตกระดาษเล็กๆ ใส่กระเป๋าไว้ เพื่อทำไมคะ การเขาเรียกว่าการเอาตัวรอดเมื่อหลงจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเด็กๆไปเที่ยวสวนสาธารณะ แล้วเด็กๆทำไมคะ หลงคุณพ่อคุณแม่ ก็เหมือนแรกเลย หนึ่ง จำชื่อตัวเอง สอง จำชื่อคุณพ่อคุณแม่ สาม จำเบอร์โทรใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆควรไปหาใครเอ่ย คุณตำรวจ หรือผู้ใหญ่ ร้านค้าที่เด็กๆรู้จักแถวนั้น แต่ถ้าเด็กๆไม่รู้จักเด็กๆก็ไม่ควรไปนะคะ แต่สิ่งสำคัญเด็กๆต้องจำชื่อตัวเอง จำชื่อคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จำอะไรคะ จำเบอร์ใช่ไหมคะ เบอร์โทรตัวเองหรือไม่ก็เป็นเบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง นั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้รู้รอบปลอดภัยสัปดาห์นี้ครูตุ๊กก็ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติตามกฎจราจรหรือระมัดระวังในการเล่นสิ่งต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย